พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีช่วยเหลือชีวิตเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนที่ตกลงไปในหลุมบ่อบาดาลในพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ โดยเด็กน้อยเนี่ยต้องทนอยู่ในหลุมตั้งแต่เวลา
อืม
สิบหกนาฬิกาของวันที่ หก กุมภาพันธ์ แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงเมื่อช่วงสายเมื่อวานนี้ สิบแปด ชั่วโมงที่น้องอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วความยากลำบากก็คือว่าขนาดหลุมอะค่ะคุณผู้ชมกว้าง สามสิบเซนติเมตร
อืม
แต่ว่าลึกเนี่ย
เล็ก
สิบห้าเมตรถ้าเทียบตึกก็คือประมาณตึก
โอ้โฮ
สามถึงสี่ชั้น
อืม
แล้วอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ ฝุ่นโคลนทั้งหลายนะคะ ที่เวลาเจาะลงไปเนี่ยก็กังวลว่ามันจะลงเข้าไปแล้วก็ไปทับร่างของน้องแล้วก็ไปปิดทับนะคะเพราะว่าอากาศข้างล่างก็เบาบางเหลือเกิน
อา ครับ อืม
ในที่สุดก็สามารถช่วยชีวิตน้องได้สำเร็จนะคะ ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆ แล้วก็อีกหลายภาคส่วนเป็นอย่างมากเลยที่ระดมกำลังลงไปที่ทำการช่วยเหลือจนสามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ประสบเหตุอยู่นานถึง สิบแปด ชั่วโมงนะคะ นี่แหละค่ะเป็นภาพวินาทีความช่วยเหลือเด็กน้อยชาวเมียนมาวัยเพียงแค่ หนึ่ง ขวบ เจ็ด เดือนเท่านั้นนะคะ สามารถช่วยออกมาได้จากหลุมบ่อบาดาลท่ามกลางความดีใจของทุกคน โดยตั้งแต่เย็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ต่อเนื่องตลอดคืน เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือเด็กอย่างทุกวิถีทาง ทั้งรถแบ็คโฮหรือแม้กระทั่งการใช้คนเจาะซึ่งต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุด เนื่องจากว่ากลัวว่าบ่อจะพังถล่มลงมา เนื่องจากว่าบ่อเนี่ยเป็นดินร่วนปนทราย
อืม
แล้วก็ต้องขุดหลุมข้างๆเนี่ยขนานกันไป เพื่อที่จะระบาย
อืม ดูสิ
เนี่ยเศษฝุ่นเศษดินทรายออก แล้วก็ขนาด หลุมอะค่ะกว้างสามสิบเซนติเมตรเท่านั้น
เล็กมาก ครับ
แล้วก็ลึกมาก มีหลายคนก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เด็กน้อยเนี่ยไปอยู่ในแถวนั้นได้ยังไง ก็มีคำตอบจากนางอเทอายุ ยี่สิบ ปี และนายเนโช อายุ ยี่สิบหก ปี ทั้งสองคนเป็นชาวเมียนมา สามีภรรยาคู่นี้นะคะ เป็นพ่อและแม่ของเด็ก เล่าให้ฟังว่าก็มารับจ้างขุดมันสำปะหลังบริเวณดังกล่าวค่ะ ก็วางบุตรสาวเอาไว้ใกล้กับต้นไม้ จุดนั้นก็มีกองดินจากการขุดบ่อบาดาล บุตรสาวก็เลย เดินไปเล่นกองดินตามประสาเด็ก
อืม
ในขณะที่เร่งมือขุดมันสำปะหลังร่วมกับเพื่อนคนงาน ก็ยอมรับว่าเผลอละสายตาไม่ได้ดูลูกสาวเป็นเวลานานหลายนาที ก่อนที่จะเดินไปหาลูกสาว แต่ก็ไม่พบแล้วก็เลยสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยอาจจะพลัดตกลงไปในหลุมบ่อบาดาล ก็เลยลองตะโกนลงไปในหลุม แล้วก็พบเสียงลูกสาวของตนเองร้องไห้อยู่ในหลุมค่ะ
อืม
จึงรีบวิ่งไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ก็ระดมกันมานะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ นายเลยนะคะ
อื
ตำรวจสภ.พบพระจังหวัดตาก รับแจ้งมีเหตุดังกล่าวก็เลยนำกำลังเข้าไปในหมู่บ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระจังหวัดตาก จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็มีท่อบ่อบาดาลขนาดกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ลองฟังเสียงก็ได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องไห้สะท้อนกลับมา นี่เป็นสัญญาณนะคะ
อืม
ที่หลายคนมีความหวังมีกำลังใจก็เลยพยายามที่จะเร่งช่วยเหลือน้อง
ครับ
ทีมกู้ภัยเนี่ยก็ใช้กล้องบันทึกภาพขนาดเล็ก มัดเชือกแล้วก็หย่อนลงไปภายในหลุม แล้วก็พบตัวเด็กหญิงติดค้างอยู่ในโพรงดิน ที่มีความลึกประมาณ สิบห้า เมตร หลายคนสงสัย สิบห้า เมตรมันลึกขนาดไหน
อืม
ถ้าเทียบเท่ากับตึกนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ชั้นได้อะ
อ๋อ ครับ
ตรวจพบว่าเด็กยังมีการขยับตัวบ้างเล็กน้อย เจ้าหน้าที่จึงรีบต่อสายอากาศเพื่อเพิ่มอากาศลงไปในหลุมเสริมอากาศหายใจให้น้อง จากนั้นก็นำรถแบ็คโฮแล้วก็ใช้คนขุดเจาะเพื่อช่วยชีวิตเด็กน้อย ใช้ความพยายามและก็ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้คุณผู้ชม หน่วยขุดเจาะและกู้ชีพกู้ภัยก็นำเด็กขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ คือสภาพของน้องเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย เพราะว่าอยู่ในหลุมนั้นนาน สิบแปดชั่วโมง
อืม
ไม่ได้ทานนม ไม่ได้ทานน้ำ ไม่ได้ทานข้าว ก็มีร่างกายอ่อนเพลีย ก็เลยช่วยออกมาได้นะคะ เอารถแมคโครขุดลงไป
อืม
แต่ก็ต้องทำอย่างระมัดระวัง พอขึ้นมาได้เนี่ยก็ส่งต่อให้จุดพยาบาลโรงพยาบาลพบพระในที่เกิดเหตุนำตัวเด็กไปยังโรงพยาบาลพบพระทันทีนะคะ เพราะว่าน้องก็มีอาการอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก ก็ต้องชื่นชมทีมกู้ภัยเป็นอย่างมากนะคะ
อืม
ที่มีการวางแผนปฏิบัติการการช่วยเหลืออย่างระมัดระวัง จนสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ วินาทีที่อุ้มน้องขึ้นมาได้เนี่ยจะสังเกตนะคะว่าทีมกู้ภัยเนี่ยปล่อยโคออกมาเลย
อื
เพราะว่าเป็นความปลาบปลื้มใจหลังจากที่ช่วยกันอยู่ข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ
ม ครับ
จนสามารถช่วยน้องออกมาได้
ก็ดูสิ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจริงๆอ่ะ ทั้งทหารพลเรือนชาวบ้านเองนะฮะ เข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ค่ะ
หนึ่งชีวิตนั้นมีความสำคัญ
ใช่ นี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ประกอบการแล้วหนึ่งนะคะ
อ่า ครับ
ว่าถ้าหากว่ามีการก่อสร้างบริเวณจุดนั้นเนี่ยจะต้องมีรั้วมากั้นในเขตพื้นที่
อืมครับ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เด็กเล็กเนี่ยไม่สามารถละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียวเลย
จริง จริงๆนะฮะ
เพราะว่าถ้าหากว่า
ครับ
ไม่อยากให้เกิดแบบนี้อีก ไม่อยากให้เกิดแบบซ้ำรอยแบบนี้อีกนะคะอาจจะไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบน้องคนนี้ก็ได้
อืม อืม ก็ต้องชื่นชมน้องด้วยนะ สิบแปด ชั่วโมงอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้อดทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อ่ะ เอาล่ะ ช่วย